เอาสี่ห้าที่ยี่ห้า
ซื้อของนะคะ วันนี้ไม่ไป สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็
เขาเฮ็ดอยู่หันติเขาเฮ็ดอยู่หันบ่
อยู่บนรถแท็กซี่แล้วนะคะ เวลาห้าโมงพอดี
ปั๊มเจ็ดพีที่ ปั๊มเจ็ดเอลพีจีนี่บ่ อันไหนก็ เนี่ย
คนจ้าตอนนี้ไอก็มาถึงห้องแล้วนะคะ มาพักอยู่ศรีนครินทร์สี่สิบเหมือนเดิม นี่ อยู่ เค ซี นะคะ ห้องละแปดร้อยกว่าบาทเนาะไอพักอยู่สองคืนนะคะ เปิดมาแล้ว ของ ก็เอาของออกมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวจะหิวข้าวมากเลยตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเอาน้ำไปแช่ในตู้เย็นก่อน ตอนนี้อยากกินทุกอย่างเลยนะทุกคนนะ อยากกินทุกอย่างเลยหิวข้าวมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป ซื้อของนะคะ วันนี้ไม่ไปซื้อของแล้ว เพราะว่าเหนื่อย แต่พักผ่อน ไม่ได้เหนื่อยหรอก แต่จะพักผ่อน นะคะ กินข้าวแล้วก็จะพักผ่อนเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้ออาหารดีกว่า กินอะไรดีส้มตำไหม <laughs> ส้มตำไหมคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็อยู่เนี่ยก็เคยเป็นสิวตัวนี้ก็เป็นกำลังเดินทางหาคนที่เรารัก ค่ารถเมื่อกี้เกือบ ห้าร้อย แล้วพาไอเลาะหรือเปล่าก็ไม่รู้พาไอมาทางพูนลำสาหลอกสาลีเหรอ เหลือเงินไหนละเงินมาจำค่าห้องเมื่อกี้เนี่ย จะเอาเงินตัวนี้ไปซื้ออาหารกิน นี่ เงินมัดจำค่ากุญแจห้าร้อยบาทนะคะ เราก็จะได้คืนวันที่ เรา ออกนะคะ เดินทางเที่ยงคืนนะคะทุกคนไอก็จะออกไปตั้งแต่โน่นแหละ บ่ายเอ้ยทุ่มสองทุ่มนะคะ เผื่อแบบ โน่นนี่โน่นนั่นเนาะ ไม่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่เห็นไหม เก็บไว้ กับประชาชน ใช้เงินเหรียญให้มันหมดก่อน หิวข้าวแบบมากๆ เดี๋ยวจะไลฟ์สดกับทุกคนอยู่นะ แต่ขออนุญาตไปหาข้าวกินก่อนเด้อ ไม่ไหวแล้วเด้อ <laughs> คนอ้วนหิวแล้วเด้อ ไป ไปกับไอรถ เงินสามสิบ น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ว่าเจ้าของนั่นแหละไปยุดพูนสีจอดเลยเดี๋ยวพี่น้องเลยเสื้อไอนี่ ไปเห็นตับไก่ญี่ปุ่นกับส้มตำไปเบิ่งก่อนนะว่ามันโอเคไหม ไปค่ะ อะไรเนี่ย คืออันนี้นะคะ มันเป็นกึ่งอพาร์ตเมนต์แต่ว่ามันน่าอยู่มากนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปซื้ออาหารดีกว่า โอ้ย เกือบลืมคีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ไหน เกือบลืม คีย์การ์ดไปด้วยสิ ไป ไปหากินข้าวกัน หิว ไปค่ะ ไปหากินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะ หิวข้าวแห้งขนาดเลยตอนนี้บ่ไหว อยากไปดูส้มตำก่อนแต่ก๋วยเตี๋ยววันนั้นก็อร่อยนะ ตรงนี้มีฟิตเนสให้ด้วยนะทุกคนนะ ไอเห็นน้อยหนา ไอกินน้อยหนา ไอ้หน้าโลเท่าไหร่คะ มันกินไม่ได้นะคะ ไอจะกินมันนี่เลย กินไม่ได้ ไออยากกินน้อยหนา แต่ว่ามันแบบว่ามันยังแก่ๆอยู่เลย ก็เลยไม่ได้กิน เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาเส้นเล็กทุกอย่างเด้อ ขอโฟมด้วย ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านรอบก่อนเรามาพักเราก็มากินที่นี่ก็จะแซ่บหาเงินจ่ายก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็ยาก ส้มตำก็ยาก
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วสิมากินฮอดส้มตำ
<laughs> ความยากจะกินหมด
เพราะว่าส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากันไหม
แม่นวะ
แม่นเพราะว่าอันนึงเผ็ดอันนึงร้อนแม่นบ่มันคนละอย่างเลยไง
ก็ปรุงปรุงอยู่ไปแล้ว ว่าจะกินส้มตำไม่กินดีกว่า กินยำแหนม อยากกินทุกอย่างอะยำแหนม ไข่ก็อยากกิน ไข่จากบาทเนี้ย
ให้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเอาไข่ด้วย
เอาไปเรื่อย
อยากกินหมดอย่างก็ได้
<laughs> ๆอะไรหิวจังกันล่ะวานนี่ก็อยู่
อืม นะคะ กินตั้งนาน ไม่รู้ว่าแบตหมดตอนไหน แบตไมโครโฟนอะไรนะเอาใหม่ ไม่เป็นไร คุณจอก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อ ยำแหนมเด้อ อัดไปสิบนาทีแล้วพี่น้อง เรือเบิ่งไม้ตัวนั้นมันหมด อืม อืม พี่น้อง ฮะ ได้หมักแตงพร้อมได้อืม อืม เวลาสุก กินหลายๆ จะไปพูดจะไม่ได้กิน ไม่ได้กินแนวที่เจ้าของมากนะไปพูด ไข่เป็ด อืม อย่างมะตูมอย่างเงี้ยไอ้บ่เคยแบบว่าต้มเป็ดจักเถื่อ แต่ว่ายำแหนมเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าตู้เย็นอะบูดไว เครื่องใน อืม เสื้อผ้าข้างหลังนะไอจะใส่พรุ่งนี้นะคะ ก็เลยเอาออกมาไว้ตรงนั้น มาสิว่าไอ คือสายสะแทะยายสายสะแทะ อืม อืม ไปภาษาไปแซ่บแซ่บไปหน่อย กินอะไรก็ดูอร่อยไปหมดแบบว่าคนมากค่ะนะ ขอบคุณมากค่ะ คนมามักกินอะไรก็ดูแบบมุมมามไปหมด อืม เคยได้ยินเพลงนี้ปะ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด กินของข้าวแล้วนะคะ เรื่องความอ้วนปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต วันนี้เรากินก่อนพี่น้อง อืม กินก่อนกินก่อน อันนี้เป็น ไม่ใช่ทองนะ อืม ครับ สาวบาท